ค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาเที่ยวทะเลค่ะพี่น้องมาเที่ยวทะเลใส่ผ้าปิดปากพร้อมแต่เขาบ่ได้บังคับหรอกค่ะ เขาบ่ได้บังคับแต่ว่าใส่จนชินแล้วค่ะพี่น้อง อากาศดีๆมื้อนี้วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์มาค่ะพาพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะทะเล ทะเล อากาศดีๆค่ะพี่น้อง เบิ่งคน บ่มีคนลงเล่นน้ำแต่ว่า เขาปูสาดปูหยังเล่นตามชายหาดค่ะ นี่ค่ะดูวิวบรรยากาศ ทะเลของฝรั่งเศส ชื่อว่าเลอโตเก เมืองนี้ชื่อเมืองเลอโตเก อุ้ยตาย พาพี่น้องเบิ่งหมุนรอบๆ ซูมทางโน้นหลายๆค่ะพี่น้องทางนี้หลายซูม อ้าวซูมบ่ได้เสย <laughs> เด็กน้อยเล่นกระโดด Ça va marcher นี่ va marcher พาพี่น้องย่างเบิ่งเรื่อยๆ ลงเดี๋ยวลงชะลงตรงหาดทรายค่ะ อันนี้เด็ดซอง
C'est trop bien qu'elle soit désolée. Là-bas, il y a le soleil. On va vers le soleil, non? Le soleil. Ah ouais. On va le voir là-bas? Ouais. Ah, regarde, elle bouge les dames à droite. Claire. Elle bouge. Comme dans les films.
คนหลายๆค่ะ บ่มีคนเล่นน้ำ มื้อนี้อากาศดีเป็นวันเสาร์ ฮะ โอ้ c'est mieux. Oui, après on monte là-bas. มื้อนี้อากาศดีวันเสาร์ แดดดีเดี๋ยวพรุ่งนี้พยากรณ์บอกว่าฝนตก ก็เลยฟ้าวมาค่ะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นฝนตกบ่ได้มาละ
On va encore devant, non? T'aurais dû mettre dans l'eau ton pied.
ตรงนี้ อันนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย ไวกิกิ ก่อนเข้าร้านเขา เขาก็ต้องสแกนค่ะพี่น้อง สแกนว่าฉีดวัคซีนมายัง ขึ้นบน เห็นแต่ข้างหลังผู้บ่าว บ่าวหิ้วหยังนอ อึ๊บละ พี่น้องตาลายจักหน่อยเด้อค่ะ ตาลาย <laughs> ย่างเร็วหลาย ตาลายจักหน่อย นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ทะเลบ้านนี่ คนบ่ใคร่ลงเล่น น้ำมันเย็น น้ำเย็น บ้านเมืองเขาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ทะเลเขาบ่มีต้นไม้ มีแต่หินกับทราย เพราะบรรยากาศดีดี ทะเล เจ้ามาเนี่ย คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย